ชื่อฝนค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจาก หนองหมอกฝ้ายค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับ
ทำสวนค้าขายค่ะ
ทำไมถึงมาซื้อรถที่นี่ฮะ
ก็ ที่นี่ออกบ่อยก็เลย
อ๋อคันที่เท่าไหร่ฮะ
แม่นายามา ประมาณ 4-5 คันนะคะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอด
ชื่อสันธานครับตำบลช่องกลุ่มครับ
มาดูรถจากช่องทางไหนครับผม
ช่องทางทางวิทยุครับ
อ๋อได้ยินมาจากวิทยุเนาะ
โฆษณาอยู่
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับ
ค้าขายครับ
พนักงานบริการดีไหมครับผม
ดีอยู่ครับรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอด
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งภาคตะวันออก อนุมัติภายใน 3 ชั่วโมง เอกสารครบ รับรถกลับบ้านได้เลย รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย